สวัสดีครับผู้ชมผมมาที่ห้างโฮมโปรนะครับผู้ชม ผมจะมาดูเก้าอี้สักตัว ว่าจะเจอไหม อันนี้ เดี๋ยว เลี้ยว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 ซ้ายนะครับผู้ชม เก้าอี้ เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวดูกันนะครับ เป็นที่นอนนะผู้ชมเป็นที่นอนครับ เป็นที่นอนเออ หาเก้าอี้พลาสติกหน่อยครับผม อ่ะขอบคุณครับ หนึ่งนาทีนะผู้ชมอยู่กับผมหนึ่งนาทีกับช่างหมึกคนเกษตรนะครับผู้ชมก็ยังเดินดูเก้าอี้อยู่ผู้ชมครับ อันนี้เป็น ที่นอนนะผู้ชมครับเป็นที่นอน